ทีนี้แล้วทีนี้ไม่ต้อง
คือใครจ๊ะ
ต้องไปหลับ
หลวงพ่อนำขนมกยาศาสตร์แล้วก็
ฮะ
นำขนมกยาศาสตร์แล้วก็เครื่องดื่มเป็นพวกชาเขียวชาไทยมาเป็นโรงทานค่ะ
กายศาสตร์
ขยศาสตร์เหรอ
แล้วก็เครื่องดื่มชาเขียว
ค่ะ
เธอไปทำที่ไหนมาแล้วนี่มันเทศกาลทำเหรอ
ชาไทย
ได้ได้จะได้เวลาแล้วค่ะ
นี่เหรอ
ค่ะ
ใช่จะศาสตร์ไทยด้วยครับ
เห็นเห็นว่าจะทำวันที่สองตุลาจะทำวันที่สองตุลาเนี่ยค่ะ
ไม่ปกติเขาขยศาสตร์เขาขยศาสตร์กับไอ้ไอ้กวนข้าวทิพย์เนี่ยมันใกล้เคียงกันแต่มันไม่เหมือนกันขยศาสตร์นี่มันเป็นของพวกคนคนไทยคนมอญนี่ป่ะ
อันนี้โยมก็ไม่ทราบค่ะ
แต่เธอไปกวนเองเหรอ
ซื้อมาค่ะ
เอาซื้อมาอ่ะโอเค ดีละอ่านึกว่าเธอไปกวนเองด้วยประเพณีด้วย ด้วยพิธีกรรมเขาจะมีการไปกวนกัน อ่าแล้วมาถวาย
ค่ะ
ให้ใคร
ให้ให้
อุบาสกอุบาสิกาอะอโมทนาด้วย
ใช่ค่ะ ถวายหลวงพ่อด้วย
สาธุแล้วนี่คือใคร
มีลูกชาย
เทพบุตรคนไหน <laughs> เทพบุตรมาจากที่ไหน
ลูกชายค่ะ
ลูกชายจบอะไรแล้วนะเวลานี้
เรียนอยู่ปีสองครับ
ปีสองคณะอะไร
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับอะไรเช่น
สถิติครับ
วิทยาศาสตร์สถิติครับ
สถิติ มันวิทยาศาสตร์มันไม่ใช่เรื่องของ
อ่า
อะไรวะไอ้เรื่องของชีวะเรื่องเคมีเรื่องฟิสิกส์อันนี้เป็นสถิติเลยเหรอ
เป็นทางคณิตศาสตร์ครับ
สาขาคณิตศาสตร์ไงครับ
คณิตศาสตร์อ๋อไม่ใช่วิทยาศาสตร์ใช่ไหม
เป็นวิทยาศาสตร์ที่เป็นทาง
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์แต่คณิตศาสตร์เหรอ
คณิตศาสตร์ ครับ
เป็นเป็นภาค
มันไปเกี่ยวอะไรก็เรื่องการคำนวณนะป่ะ ควรต้มเหรอ
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
แล้วจะจบเมื่อไหร่ พอไปจบแล้วไปทำงานอะไรกัน
ก็ ที่
สถิติ
ครับนักสถิติ
สำนักงานในสถิติแห่งชาติ
ครับก็ได้แล้วก็เอกชน เป็นพวกนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลนะครับ
ข้อมูลเหรอเอ้ยอย่างนี้ใช้ได้นี่ว่ามันมีอนาคตนี่
ครับเป็นเกี่ยวกับ
แล้วมีเขียนโปรแกรมเองหรือเปล่า
เขียน
เขียนด้วยเหรอ
นะครับ
เราอยากจะรู้ว่าประชากรในจังหวัดนี้ มีรายได้เท่าไหร่มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ค่าจ่ายอะไรบ้างกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยพอได้ป่ะ
ได้ครับ
ได้เอาข้อมูลมาจากที่ไหน
ข้อมูล
ก็ต้องเอาจากในท้องถิ่นมา
ครับครับ
มันจะไปเจาะได้ที่ไหนเช่น เจาะเรื่องของกระทรวงพาณิชย์ของสรรพากรหรือจะเจาะเรื่องของเรื่องของ อะไรวะอำเภออะไรต่างๆอันนี้ข้อมูลเนี่ยต้องการได้อยู่เหมือนกันแล้วจะได้มาเป็นแบบ เป็นอะไร เป็น เป็นรูปแบบที่องค์กรใหญ่ๆเลยได้ป่ะ เช่นจังหวัดนี้เนี่ย มีรายได้สุทธิของจังหวัดเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ประชากรใช้จ่ายอะไรกันบ้าง แล้วก็นี่ก็นี่ นี่นี่ที่พูดนี่เป็นเป็นภาษาเดียวกันนะวะ
ครับ
โอเค
เข้าใจครับแต่ว่า
ยังหายากอยู่
ยังไม่แน่ใจว่าต้องไปเอาที่ไหนแต่อาจารย์ที่เคยสอนก็เคยบอกว่าเหมือนมันก็มีรายงานไว้ในเว็บในอะไรเงี้ย
ขอให้ต้อง มาเราต้องไปเอามาให้ได้เพราะถ้าเรารู้ เข้าใจเปล่า นัก ผู้บริหารเนี่ยเขาไม่ไปดูงานหรอกเขาดูตัวเลข เอ้ยนี่ค่าไฟทำไมมันเยอะวะ ทำไมยอดขายมันตกทำไมวัตถุดิบมันเพิ่มแล้วก็สูญเสียเท่าไหร่ แล้วมันจะดูจากอ่านจากตัวเลขเนี่ย มันจะรู้เลยว่าองค์กรนี้มีปัญหาหรือเปล่า เช่นค่าแรงขนาดนี้ แต่รายได้แค่นี้ค่าไฟเยอะ ยอดขายน้อย วัตถุดิบมาก ผลิตน้อยอย่างเงี้ยนี่ใช้บาทที่แบบพูดในภาษาเดียวกันนะวะ
ครับ
อ่าใช่มันต้องไปเอามาเพราะว่า ถ้าเธอเก่งเรื่องข้อมูลนะบริษัทไหนก็อยากได้แล้วเธอเป็นนักวิเคราะห์เธอเป็นหมอ เข้าใจเปล่าบริษัทคุณใช่ไหมคุณเอาตัวเลขมาเดี๋ยวจะวิเคราะห์อะไร คุณจะต้องลดส่วนไหนคุณต้องเพิ่มส่วนไหนคุณจะต้องจัดการยังไงยังไงวิธีการอันนี้นี่พูดภาษาเดียวกันใช่ไหมโอเคป่ะทันสมัยไหม
ใช่ครับ ครับ
โอเคใช้ได้ ไม่เราเรื่องวิเรื่องไอ้นักวิเคราะห์เนี่ยมันเป็นเรื่องสำหรับผู้บริหาร เขาไม่ไปดูหรอกเขาไม่ลงไปดูพื้นที่ดูในสต็อกหรอกเขาดูว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย มันมียอดค่าใช้จ่ายยอดรายได้ยอดยอดการผลิตอะไรต่างๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไกลใหญ่แล้วเดี๋ยวไปเปิดคอร์สอีกอ่ะว่ามา เชิญมีอะไรจ้า เคยมาบวชเปล่า
ไม่เคยค่ะหลวงพ่อ
แล้วรู้จักกันได้ไงจ้า
ก็มาหลายรอบแล้วค่ะมา
มาหลายรอบด้วยเหตุผลล่ะ
มามาทำมามาโรงทานค่ะมาทำโรงทาน
มาทำโรงทานครับ
ก็ประมาณสาม
อนุโมทนาด้วยนี่แสดงว่าเป็นนักสถิติสำหรับอนาคต <laughs> เขาได้สะสมแต้มไว้ เพราะว่า มีอุปนิสัยชอบทำทานลงทาน
ก็อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งค่ะหลวงพ่อแต่จิตจริงๆอ่ะมันจิตจริงๆมันมีใจมุ่งอยู่แล้ว
เขามีใจมุ่ง
ใจบุญอยู่แล้ว
มีใจมุ่งอยู่แล้วค่ะ
อยู่ใช่
สายมูเหรอ
ใจมุ่งมุ่งมุ่งที่จะทำบุญนะครับ
ใจมุ่ง มันใจมุ่งใจใจใจมุ่งใจ
ที่จะทำทาน
ใจมุ่ง
มุ่ง ใจมุ่งสูงสูงใจมุ่งข้างบน
มุ่งพระนิพพาน
ค่ะ
อ่าโอเค ง่ายๆจบๆแต่ว่าต้องทำทานให้มันครบบารมี
ค่ะ ก็คือ มันก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่ามันมันก็คือมันมันอยากมา
ต้องทำ เหรอ
ค่ะ
ความรู้สึกส่วนตัววิเคราะห์ได้นักวินักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ได้เขาอยู่ในวัยที่จะต้องมาหรือว่าเขามีพลังงานพิเศษหรือว่าเขามีอุปนิสัยยังไง
คิดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ
ชอบทำบุญครับอยากแบ่งปันอะไรอย่างเงี้ย
เขาชอบทำบุญอยู่แล้ว อ๋อสถิติมันมันมันย้ำอยู่ใช่ไหมว่าเดือนนี้ทำบุญน้อยกว่าอัตราที่ตั้งไว้
ไม่ใช่ค่ะหลวงพ่อ
อ่านักสถิติต้อง บอกคุณแม่ เออเดือนนี้ทำน้อยไปนะเดือนนี้ทำมากไปเกลี่ยหน่อยใช่ป่ะ โอเค
แล้วเมนูเนี้ยเอ่อ กายศาสตร์เนี่ยหาทานยากสำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรมอยู่ภายในเนี่ยค่ะไม่สามารถที่จะมีมารับประทานได้ค่ะ
ครับผมกายศาสตร์หาหาทานยาก
พยาศาสตร์ใช่มันเป็นของสูง มันเป็นของจริงๆเนี่ยมันมาจากไอ้นี่เขาก่อนเริ่มต้นมันมาจากไอ้ อะไรวะมัทุรสปายาต และแต่ว่าเขามาดัดแปลงกันในสมัยของ สมัยของของของที่เขามาเกิด เขามาเกิดในยุคไอ้ยุคยุคมอญนั่นเนี่ยแล้วก็มาเกิดในยุค เอ่อนครปฐมอะไรแถวเนี้ยเป็นเป็น เป็นเพราะว่ามันทำไม่ได้ไงมันมันต้องใช้สาวบริสุทธิ์ แล้วก็เป็นก็เรียกอะไรว่ามัน มันเป็นพิธีกรรมที่จะต้องเอานางฟ้าลงมาเคี่ยวแต่นี่เขาก็เลยดัดแปลงไว้สำหรับเป็นอาหารให้กับทหารเวลาออกรบเนี่ยมันเก็บได้นาน ที่มาของกายศาสตร์แล้วก็บูชา มันก็แบบว่าจำลองจำลองของมัทุรสปายาตอะไรเงี้ยใช่ปะไม่รู้
ก็เคยมาปีที่แล้วค่ะหลวงพ่อ แล้วปีนี้ก็ตั้งใจอยากจะมาอีก
ก็มาแล้วไง
ค่ะสองปีกายศาสตร์สองปีแล้วค่ะสองปีที่แล้วก็มาปีนี้ก็มา
โอเค
แต่ความในใจจริงๆอ่ะแต่ก็ไม่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยากบอกใครค่ะหลวงพ่อ
บอกมาเลยจะได้รับรู้ไป
บอกว่าจริงๆอ่ะตนเองอ่ะ อ่ามีความมุ่งหมายในการต้องการถอดถอนตัวเองออกจากขันธ์ห้า
อ่าขันธ์ห้าเนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่จะต้องใช้ปัญญา ให้เธอปฏิบัติหรือเปล่า
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่ว่าชอบฟังธรรมแล้วก็คิดว่าสิ่งที่จะทำให้ออกจากขันธ์ห้านั่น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 ก็คืออริยสัจสี่ค่ะ
ไม่ได้เอาได้ท่องท่องท่องไม่ได้เรื่องอะไร เข้าใจเปล่า ขบวนการของปัญญามันมีสามระดับมันมีสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาและภาวนามยปัญญา เธอเนี่ยนะอ่านเธอฟังอะไรมาจนมากมายนะเธอก็เป็นคนดีระดับหนึ่งแต่กิเลสยังไม่ขาดไม่จบไม่หลุดไม่พ้นเธอจะต้องใช้พลังงานของความสงบ เข้าไปเจาะลึกในจิตใต้สำนึกเขากระบวนการของจิตเนี่ยเขาจะทำงานกันแบบ มันมันมีมันพูดง่ายมันเหมือนกับไฟฟ้ามันมีการเกิดดับแต่มันมองไม่เห็น ไอ้ขณะที่กำลังเกิดดับนี่แหละมันเป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปฟอกตรงนั้น เพราะว่าในหนึ่ง เขาเรียกอะไรวะหนึ่งวงจร ของจิตเกิดดับมันจะมีสิบเจ็ดขณะ แล้วในสิบเจ็ดขณะเนี่ยไปกันใหญ่แล้วใช่ไหม ในสิบเจ็ดขณะนั้นมันจะมีอยู่เจ็ดขณะที่กำลังเสพอารมณ์ อ่าเราชาวนะจิตนะอันนี้เสพอารมณ์ที่จะไปเนี่ยปิด ปิดวงจรแห่งการ เวียนว่ายตายเกิดทีละเจ็ดชาติ หนึ่งแต่ว่าถามว่าแล้วหนึ่งขณะจิตเนี่ยมัน มันมียังไงเนี่ย เกิดดับเป็นล้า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 นครั้ง โอ้ถึง ตายแล้วใช่ไหม แล้วเราจะไปทำได้แต่ว่ามันจะหยุดได้หากเรามีความสงบในระดับ ในระดับที่มันเป็นมันเป็นความสงบระดับเหมือนถ้าเป็นพวกทำสมถะก็ ระดับฌานสี่ มันจะดับวุบลงไปนะเอออ่าแค่แค่นี้ก่อนจะไปกันใหญ่ละ เธอต้องปฏิบัติเธอจะไปพระนิพพานเธอจะเอาแต่ทำทานอย่างเดียวไม่ได้ พระพุทธเจ้าอ่ะ เขาบอกไงว่า บรรลุธรรมก็ต้องบารมีครบสิบทัศ สิบทัศเนี่ยน่ะถ้าจะวิธีการของเขาก็อาจจะเป็นเรื่องของมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดเนี่ยถ้าถามว่าอะไรเป็นมรรคที่สูงสุด มรรคที่สูงสุดก็คือการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ขณะนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ แล้วมีสัมมาสังกัปปะ เป็นการแยกแยะ และเป็นสัมมา วาจาเพราะตอนนั้นน่ะจิตใจไม่ได้วาจาไม่ได้อะไรแล้วก็สัมมาอาชีโวเป็นอาชีพที่เป็นไปเพื่อการขัดเกลาไม่มีการเบียดเบียนสัมมากัมมันโตเป็นการงานที่สูงสุดคือการงานแห่งการตั้งสติฟอกจิต สัมมาวายามโวเป็นความเพียรเออ เป็นความเพียรที่เกินกว่าความเพียรของมนุษย์ มนุษย์น่ะเพียรแค่หาเงินหาทองแล้วก็ไปก่อสร้างอะไรต่างๆมันก็เป็นความเพียรที่ยังไม่ได้เป็นการเพียรในการฆ่ากิเลส แล้วก็สัมมาสติสัมมาสติเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เรามีสติ ไม่ว่าจะเป็นสติในกายเวทนาจิตธรรมหรืออนุสติ อนุสติก็จะมี พุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ ศีลานุสติ จาคานุสติเทวตานุสติอ่าพวกเนี้ยเขาก็จะเป็นสติที่เราจะอยู่ในมรรคเข้าใจปะแล้วก็สัมมาสมาธิตั้งมั่นในสิ่งที่ จะกำจัดอาสวะกิเลสไปสู่พระนิพพานอ่าอันนี้ก็อธิบายให้ฟังณเวลานี้เธอจะไปพระนิพพานเธอ ก็อย่าเอาแต่ทำทานอย่างเดียวภาวนาด้วยเข้าใจเปล่า วันหนึ่งกี่ชั่วโมง ใส่หน้า
ไหนนะ <laughs>
ยังไม่แน่ใจหรือยังคำนวณไม่ได้ มีบ้างหรือเปล่า โอเคไปเน้นก่อนเพราะว่าถ้าถ้าตรงเนี้ยมันเหมือนรอบไง หลายหลายคนอาจจะคิดว่านั่งสมาธิได้อะไร มันเป็นการทำให้จิตเนี่ยนะ มีขบวนการในการฟอก เมื่อมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะเหมือนต้มไข่ใช่ปะ ขณะที่น้ำไม่เดือดใช่ไหม ไข่ก็ไม่สุก เออ แต่ถ้าต้มไปไม่ปิดไฟ ใช่ปะไม่เปิดฝามุ่งมั่นอยู่ ไปถึงจุดหนึ่ง น้ำเดือดเวลาถึงไข่สุก ไข่สุกแล้วจะไม่ดิบอีก ใจเปล่า สาธุไปได้ อนุโมทนาด้วยขยาศาสตร์ของเทพธิดานางฟ้าเทพบุตรนะนี่ไปซื้อมาใช่ไหมจากแหล่งไหน
แถวบ้านค่ะ
บ้านเธออยู่ไหน
อยู่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีค่ะ
สระบุรีเขามีนิยมกันเหรอไอ้สักยาศาสตร์อะ
ก็เห็นทำกันทั้งทั้ง
ทั้งหมู่บ้านเหรอ
ทั้งภาคเป็นน่าจะเป็นภาคภาคกลางเลยมั้งคะ
อ๋อมันเป็นมันเป็นมันเป็นวัฒนธรรมมันเป็นประเพณีนี่ใกล้จะออกพรรษาเขาจะต้องทำไอ้พวกเนี้ยขยาศาสตร์
ไปที่ไหนก็มีค่ะ
ใช้ได้เธอแสดงว่าตามเหตุการณ์ได้ ทันเหตุการณ์ใช้ได้มีอะไรอีกคำถาม
อืมไม่มีค่ะ
แล้วนี่อยู่ถึงสระบุรีเลยเหรอ แล้วมานี่เหรอ โอ้
ไม่ไกลค่ะหลวงพ่อ
ไม่ไกลเหรอ
ไม่ไกลแค่สองชั่วโมงเองค่ะ
สองชั่วโมง
ค่ะ
ไอ้เด็ก
ไม่ไกลโชเฟอร์บอกสบายสบาย
ใครขับ
ผมครับ
โชเฟอร์ค่ะ
โอเคไกลเปล่า
ไม่ไกลครับ
ยินดีให้แม่มา
ครับ
อนุโมทนาด้วย สาธุขอให้ได้บรรลุธรรมด้วยกันทั้งคู่ อาว่ามา เชิญ ทำอะไรพิธีกรรมคืออะไร
ถวายสังฆทานครับ
ถวายสังฆทานครับ
อ่านะโมสามจบ